อ่าครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นะครับที่ดูป่าไผ่เมื่อมามาเมื่อกี้นะครับก็คืออ่าหลังจากที่เราตัดไม้ไผ่มาเสร็จแล้วก็มาแปรรูปมาสานเข่งสานสุ่มไก่นะครับนี่คือเข่งเบอร์สามนะครับอ่าเราจะ packing เอ่อติดหูเรียบร้อยหมดอ่ะ อ่าใบละยี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้นะครับอ่าขายจากตรงนี้ถ้าส่งต่างจังหวัดก็บวกค่าขนส่งไปนะครับอ่าของเราก็มีสุ่มไก่มีเข่งนะครับที่ อ่าปีหนึ่งจะได้อยู่ประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับเพราะอาชีพเสริมนะครับอันนี้คือเป็นหลังจากที่ในหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเอาวัตถุดิบ ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมาแปรรูปแล้วก็มาเพิ่มมูลค่าให้กับชาวบ้านนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปหางานข้างนอกทำนะครับอ่าตอนนี้เนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยอ่าได้การมีถ่ายทอดด้านภูมิปัญญาการสานเข่งสานสุ่มไก่ให้กับลูกหลานที่อยู่ในครัวเรือนนะครับคือผมพูดได้เลยว่า อ่าเด็กนะครับหรือว่าเยาวชนเนี่ยหากหลุดออกจากที่หมู่สี่ ตำบลบ้านตุ่นไปปุ๊บเนี่ยไปอยู่สถานศึกษาที่ไหนนะครับสามารถไปเป็นวิทยากรสานเข่งสานสุ่มไก่ได้เลยนะครับ